นี่บ่าวพีทมาจับอึ่ง วันนี้วันที่ 26 โอ้ เมา เมา วันนี้วันที่ 26 เดือนมีนา 2567 มาจับอึ่ง คนแรก พาไปดูอึ่งเนาะ
ลมพัดตรงนี้ทางลมลงด้วย เตะบ้านมันขึ้นโคนเลยเนี่ย หัวเปิ้ลนี่มันยิง
อึ่งไข่
อ่ะ
ดูอึ่งเนี่ย
นี่
สามตัว ผมรู้แล้วทำไมอึ่งไม่ออก ดูดู เฮ้ย แค่คนนี้ก็ไม่น่าเอามาจับอึ่งหรอก ไหนดูอึ่งเหรอ ดูได้ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
สองตัว
สองตัวครับ
พอได้ เอาได้ใหญ่ไปก่อน ไหนดูของบ่าวแหลมนะ
ปีแล้ว ปีแล้ว
โอ้ เปิด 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 เดี๋ยว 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 เอาทีละคน
ดี จับปีดอยู่
ไข่
โอ้ ของแท้เขาเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย
ตุ้น มุนตุ้น
ไหนโชว์หน้าล่อๆ ของเขาดู เขียดตัวนึง เขียดสองตัว อึ่ง อึ่งใหญ่ สนใจติดต่อได้ อึ่งแพง 87 เด้อ หวยงวดนี้
เอ้ย เพื่อถูกหน่อยอะ
หวานใหญ่
ต้องหมั่นลีน หมู่ไหนกิน เอ๊ะ ที่ถูกนะครับ กูไม่เนาะที่หลอกกูโก้
วันนี้ค้าขายแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว ต้องเปิดเช็ค
ตื่น
ของแท้นี่ก่อน นี่ของแท้ แท้กัน
มึง กูกลับไปดูโดน เออ มันขายไปนั้นแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยเลยเว้ย มันขาย 200 เนาะ
ปิ่งเลือดชักกระตึ้งมาแต่อย่างนี้ไม่ได้อึ่งแล้วบ้านนี้โดนเข้าเก้าอย่างนี้
โดนเนี่ย ไหนโดน ไหนแวะสปายนี่แหละเนาะ ไปเขาก็ได้กินน่ะ
โดนนี้ไม่ได้อึ่งเหรอ เขาไม่ให้มาแล้ว ฝืนมาเนี่ยมัน